พร้อมกับแอนหลังมือพยายามแตะที่บริเวณส้นแล้วค้างไว้ ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับทำครั้งถึงสองครั้งครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาหรือว่าปวดแค่บริเวณหลังถึงก้นกบ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ คนไข้ที่มีปัญหามีอาการปวดหลังร้าวลงขานะครับมันมีปัญหามาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณหลังหรือว่าตัวการเคลื่อนไหวของข้อต่อหลังมันมีปัญหาเคลื่อนไหวได้น้อยลงวันนี้เรามาสอนวิธีการลดอาการปวดด้วยท่าบริหารอย่างง่ายกันครับท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาหรือว่าปวดแค่บริเวณหลังถึงก้นกบเวลาอยู่ที่บ้านถ้าอยากให้อาการมันดีขึ้นหรือบรรเทาอาการได้จะต้องมีท่าบริหารเพื่อลดอาการปวดครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างกันครับท่ายืดเส้นประสาทขานะครับให้คนไข้ชันเข่าข้างที่มีอาการปวดขึ้นแล้วใช้มือประคองไว้ในลักษณะนี้ครับ พร้อมกับเหยียดขาขึ้นเท่าที่ทำได้ค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ทำ สามถึงห้า รอบครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นการยืดหลังส่วนล่างนะครับให้คนไข้กอดเข่าชิดอกในลักษณะนี้ครับ สองข้าง ทำค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ทำ สามถึงห้า รอบครับ ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาหลังและสะโพกนะครับให้คนไข้ทำขาไขว่ห้างในลักษณะนี้ขาข้างที่ปวดไว้ข้างบนนะครับใช้มือสอดเข้าไประหว่างขาดึงเข้าหาตัวค้างไว้ นับหนึ่งถึงสามสิบ แล้วผ่อนทำ สามถึงห้า รอบครับ ท่าต่อไปให้คนไข้ยืดทางด้านข้างขาในลักษณะนี้ครับ ขา ข้างที่จะยืดไว้ข้างล่างนะครับกดขาลง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วผ่อนครับ ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับให้คนไข้กอดเข่าข้างที่มีปัญหาในลักษณะนี้ครับโดยทะแยงไปหาหัวไหล่ด้านตรงข้าม กอดค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีทำ สามถึงห้า เซตครับ ให้คนไข้ดันพื้นแอนหลังขึ้นในลักษณะนี้ครับ ทำค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีทำสามเซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ตั้งสี่ขาในลักษณะนี้นะครับพร้อมกับให้คนไข้แอนหลังค้างไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีทำสามเซตครับ ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกระดูกและกล้ามเนื้อลำตัวนะครับให้คนไข้คุกเข่าและเหยียดตัวขึ้นในลักษณะนี้ พร้อมกับแอนหลังมือพยายามแตะที่บริเวณส้นแล้วค้างไว้ ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับทำครั้งถึงสองครั้งครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าบริหารยืดจัดกระดูกและยืดสะโพกแบบง่ายๆนะครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังหรือปวดเป็นๆหายๆสามารถใช้ได้ดีนะครับส่วนใครที่มีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแนะนำให้ไปดูคลิปวิธีการรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำท่าพวกนี้เพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ส่วนถ้าใครที่ทำแล้วอาการแย่ลงหรือว่าทำแล้วอาการไม่ค่อยดีแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l I N I C at b u n d I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใด ที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ